มาแล้วครับที่นี่นะครับตัวเมือง ของเมืองชิบะนะครับแน่นอนจังหวัดชิบะนะครับ คืนนี้พอดีหิวแล้วอะหิวอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำ ร้านพิเศษของจังหวัดชิบะนะครับ ทานนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้โอเคขายสูท ใช่แน่นอนเหมือนเมืองใหญ่ขนาดนี้ก็ นักธุรกิจเยอะนะครับขายสูทแน่นอนนะครับ ผู้หญิงโอเค น่ารัก นะครับ แล้วก็ ท่านจะแนะนำร้านนี้นะครับนี่เห็นไหมครับไพ่เห็นไหมครับที่นี่ครับ อิโซมารุซุยซันนะครับภาษาญี่ปุ่นเขียนว่าอิโซมารุซุยซัน คือ ร้านนี้ ขึ้นชื่อ ในตัวเมืองนะครับเราก็กิน ฮามายากิได้ฮามายากิก็คือ วิธีการกินข้าววิธีการทำอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดชิบะนะฮะซีฟู้ดเข้าไปครับ บรรยากาศประมาณนี้เนาะ เหมือน ชาวประมง อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ หอย อันนี้เรียกว่าหอย ซาซาเอะนะครับซาซาเอะของมาจากจังหวัดชิบะแล้วก็อันนี้หอย ตัวใหญ่ หอยตลับนะครับอันนี้ก็ ของจังหวัดชิบะนะฮะ ปลาตันๆนะฮะของชิบะกินได้ที่นี่นะครับ ผมนั่งตอนนี้แล้วกันเนาะすいませんขอโทษครับ นั่งแบบนี้นะฮะวาง ตรงกลางของโต๊ะนะครับมีเตา ย่างนะครับอันนี้แก๊สนะครับ ทำอะไรใช่ไหมฮะนี่ดูเมนูก็รู้ครับ ที่นี่อาหารขึ้นชื่อก็คือแบบนี้ฮะ ฮามายากิ ก็ฮามายากิก็อะไรฮามาก็คือ ประมาณว่าทะเลสายบีชประมาณนั้นฮามายากิ เป่า <laughs> เป่าย่างนะฮะฮามายากิฮะเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะ ย่างหมดเลย <laughs> เป่าหมดเลยฮะ ปลา ปูกุ้งหอยหลายแบบอย่างชนิดนะฮะ ย่างบนนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวผมสั่งให้นะฮะใจเย็นรอสักครู่นะครับ ขอแนะนำเมนูนิดนึงข้างหน้าก็มีแน่นอนปลาหมึกใช่ไหมฮะปลาหมึกหอยโฮตาเตะกุ้ง ปู แล้วก็มีแน่นอนซาชิมิแล้วก็ปลาดิบต่างๆอาหารญี่ปุ่นปลาย่างนะฮะ แล้วก็มีสลัดมี เนี่ยแบบนี้มีด้วยมากุโร่ แซลมอนไข่แซลมอนโอ้ สั่งดีกว่า โทษครับ ไม่ใช่ขอโทษครับすみませんนี่เนี่ยที่ผมสั่งนะครับแล้วก็เอาชาร้อนชาเย็น นะครับ นี่นะครับอันนี้ใจเย็นนะครับเดี๋ยวนะครับ อันนี้ชาอูหลงนะครับแล้วก็ แนะนำว่าอันนี้ฮามากุรินะครับที่สีขาวๆอันนี้ฮามากุริ อันนี้ ของชิบะแท้ๆนะครับ เดี๋ยวรอนิดนึงเดี๋ยวเขาจะ เปิด รอสักครู่แล้วก็อันนี้ซาซาเอะนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากชิบะแล้วก็ส่วนหนึ่งมาจากฮอกไกโดด้วยนะครับแล้วก็ ปูนะครับ อันนี้ก็ ถ้าภาษาญี่ปุ่นไปตอนนะเรียกว่าสมอง ปู แต่ภาษาไทยก็หมัมปูใช่ไหมครับ อร่อย รอสักครู่ คานี้นะครับคานี้มิโซะปูมัมปูนะครับได้แล้วครับ แบบนี้ให้เห็นนิดนึง ลองชิมดูนะいただきますมันปูเต็มเลยいただきますโอ้おいしい。 <laughs> これおいしいよ。
อร่อยมากมันปูข้างในก็มีเนื้อปูนิดนึงแล้วก็ มีต้นหอมด้วย โอ้ยอันนี้อร่อยมากเลยครับ อันนี้ต้องลองดูนะอร่อยมาก ราคา499 เยนประมาณ200 บาทครับ200 บาท โอ้ลืม อร่อยไปหน่อย แล้วก็หอยซาใจนะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้เปียกๆอยู่แล้วก็ตอนนี้แห้งแล้วนะครับ แห้งได้แล้วนี่คือ ไฟถึงขั้นในแล้วนะฮะอันนี้แห้งแล้ว ก็เอา มองฟันนี้ นะครับ นะอะไรอันนี้นะ แล้วก็ ใส่ ซีอิ๊วนะครับอันนี้ ซีอิ๊วครับใส่นิดนึง โอ้โห ลอยนิดนึง อันนี้ผมชอบมากเลยเพราะว่า ทำให้ สนุกด้วยฮะอร่อยด้วยสนุกด้วยครับ ตื่นเต้น แต่คนเดียวเหรอ <laughs> คนเดียวเทศกาลคนเดียว เห็นไหมครับเปิดแล้วนะฮะอันนี้คือ เขาบอกว่ายินดีต้อนรับ <laughs> ยินดีต้อนรับนะครับก็ยิงได้เลยครับこれも OK ですかあ、お願いします。ยินดีต้อนรับเลย เขาบอกว่านี่รสชาติเนี่ยน้ำเกลือนะอยู่ในน้ำเกลืออยู่แล้วก็เลย เค็มนิดหนึ่งแล้วก็โชยุก็ใส่นิดหน่อยนะครับระวังนะฮะ ครับいただきますอันนี้ อร่อย อร่อยมาก แล้วก็หอยซาไซนะครับ เครื่องในอันนี้สีเขียวใช่ไหมครับอันนี้ก็กินได้นะครับ เพราะว่าเขาก็กินสาหร่ายของทะเลนะครับกินได้เลย นะครับ แบบนี้เลย กินได้เลย อันนี้ก็ อ๋อ ร้อน อร่อยมาก อร่อยมาก ขอบคุณมากครับโอ้ย หอยอีกอันหนึ่งเรียกผมอยู่อะ ปลาสัมมาย่างนะฮะเนี่ยสัมมาย่าง เห็นแล้วใช่ไหมครับโอ้กวางเยอะ พอแล้ว ปลาสัมมานะครับตอนนี้พอดีตอนที่ผมมาญี่ปุ่นนะครับก็ฤดูใบไม้เรื่องกำลังจะเข้าหน้าหนาวนะครับ คือปลาสัมมาช่วงนั้นอร่อยมากแล้วก็นิยมการกินในญี่ปุ่นนะครับ โอ้ยสัมมาพอแล้ว ปลาสัมมาได้แล้วเชิญครับเชิญชมครับ สัมมา ย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ยืดกับโชยุนะครับ ใช่นี่แหละ จะได้เฮ้ย แล้วก็ วิธีการกินซัมมะนะฮะก็คือ เนี่ยญี่ปุ่นนะมี มะนาวก็มีมะนาวมีเลมอนนะฮะมะนาวนะฮะที่นี่แล้วก็มีหัวไชเท้าหองนะครับ กินด้วยกันเลยครับ ประมาณนี้ฮะอย่างนี้เลย แล้วก็หัวไชเท้าวางข้างบนนี่กินด้วยกัน แล้วก็เขียว <laughs> อร่อยมากเลย แต่คนญี่ปุ่นรู้สึกว่ากินซัมมะแบบนี้อร่อยนะกำลังอร่อยอะรู้สึกว่า โอ้เราฤดูกำลังเปลี่ยนแล้วนะ อารมณ์ประมาณนี้ครับ โอ้ คลิปวิดีโอสั้นไปหมดแล้วเหรอ bye bye ผมกินต่อนะครับ <laughs> ขอโทษทีครับ <laughs> วิดีโอสั้นไปนะ
WABISABI ジャパン。